ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงกลั่นแล้วนะครับ เมื่อกี้เราไปดูห้องแลบงานทดลองนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่โรงกลั่นนะครับ โรงกลั่นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเมล็ดพันธุ์และการแปรรูป อันนี้เป็นโรงกลั่นนะครับ
ตรงนี้เป็นโรงหมักโรงบ่มโรงกันข้างหน้าเนาะ
หมักบ่มกันทุกอย่างอยู่ที่นี่
เนี่ยห้องหมักห้องบ่มห้องกัน
นี่ห้องบักขั้นตอนแรกมันต้องบ่มก่อนปะ
ต้องบ่มต้องหมัก
ต้องบ่มต้องหมักก่อน ก็คือบอกง่ายๆก็คือเอาเข่าเนาะ
แงน
เอาเข่าก็เป็นอย่างนี้อธิบายคร่าวๆ
เขาเอาเข้ากับแป้งเหล่าสาโท
เข่าก็แป้งเราโทหมักใส่กัน
แมน หมักใส่กันหมักใส่กันมันก็จะได้อันนี้เป็นข้าวกล้ามของขอบมันแตกเพิ่งเฮ็ดมือว่านแรกว่านนี่ขอบแตกแล้วเชื่อเดินดี
เชื่อพวกนี้มาใส่เชื่อเนี่ยคือยีสต์มันปะ
ยีสต์ที่เป็นยีสต์จากสมุนไพรจากสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาของไทยบ้าน
ก็คือมันอยู่ในลูกแป้งเนี่ยมันปะ
อยู่ในลูกแป้ง
อยู่ในลูกแป้งสาโทใช่ไหมครับ
นะครับลูกแป้งก็คือภาษาก็คือยีสต์แห่งที่เป็นพิธีการที่เป็นการจัดการแบบไทยบ้านน่ะเอาสมุนไพรมาพร้อมๆกัน
ภูมิปัญญาให้บ้านเฮ็ดออกมาเป็นยีสต์
เป็นภูมิปัญญาไทยบ้าน แม่นยีสต์เป็นก่อน
ก้อนแบบนั้น เขาต้องไปหาฉีกซองคือซุปเห็ดเบียร์ซุปเห็ดเบียร์ต้องซื้อได้ครับ
แม่น แม่น แม่นอันนั้นเป็นยีสต์เลี้ยง
แม่น ยีสต์เลี้ยงยีสต์อันนั้นต้องซื้อได้ครับอันนี้ก็คือภูมิปัญญาหาได้จากธรรมชาติ
ยีสต์เลี้ยง แม่นซื้อ ภูมิปัญญาเฮ็ดเอง
ก็คือพอเขาหมักแบบนี้ปุ๊บมันจะได้ออกมาเป็นน้ำสาโทเห็นไหม
นี่มันจะเป็นแบบนี้หมักแล้วมันจะมาแบบนี้เป็นน้ำแล้วนี่
มันจะเป็น น้ำอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมนี่
น้ำอยู่ข้างล่างเลยแม่นที่ข้างล่าง
อ่า
อันนี้
โอ้หอมแท้
สีก็มือแล้วแล้วนี่เตรียมไว้กัน ที่เป็นข้าวกันสาโท
เดี๋ยวไปกัน
ข้าวดำอันนี้ไม่ อันนี้นี่มีแล้วอันนี้คือ นี่
อันนี้คือแบบพร้อมที่จะกลั่นเลยไหม
พร้อมที่จะกันแต่ว่าต้องรอเวลาที่ครบกำหนดมัน
ปกติเวลาใส่ประมาณจะโมงจักมือ
หน่อยสุดก็15 มื้อ
15 มื้อ
หลังจากที่หมักไป15 มื้อปุ๊บเนี่ยมากันแต่ดีก็ประมาณ20 มื้อ20 ถึง 1 เดือนก็ยังได้
คือแซ่ไปแบบนี้เนาะ
แม่น
ปุ๊บสมมติได้แล้วไปห้องกันแบบที่นี่
เอากันมาทั้งนี้เลยบ้านนี้
ไปห้องกัน
เอากัน
นี่ห้องเดียวกันเนาะ
กันที่อยู่ทั้งนี้
ห้องกันที่อยู่ทางนี้
หม้อกันหม้อน้ำ เราอันนี้คือหม้อกัน
นี่หมอกัน ดังไฟใส่จังสิได้มั้ย
นี่
ภูมิปัญญา
ดังไฟใส่นั่นกระทะน้อยนั่นกระทะเนี่ยมาใส่เลยแม่น
หน่อยนึง คือไก่ใต้น้ำเห็นบ่
แม่น
คือกันไก่เห็นบ่
แม่น ตัวนี้ที่เป็นตัวร่องก้น ตัวนี้ที่เป็นตัวทอ
ก็อันกันออกมา
กันออกมา
ไหลห้องกดได้ไหน
ตัวร่องก้นที่เสียบอยู่ทางในร่องน้ำหยดจากกระทะเนี่ย
อ๋อ
ยกก้อนก็ได้เสียบให้
มันต้องเสียบนี่ก่อนเนาะ
ได้เห็นนี่
โอ้
นี่มันจะร้องแบบนี้แหละ
ก็คือน้ำมันสิ
น้ำรอเย็นจนนี่ไอขึ้นมาชนปุ๊บมันก็หยดลง
อ๋อ
ก็ไหลออกมานี่
ไหลขึ้นมาปุ๊บมาเจอรอเย็นน้ำอยู่ทางนี้ปุ๊บมันก็ลงอันนี้ออกมาปุ๊บโอ้
แม่ แม่ หยดปั๊บปั๊บไหลจอกจอก
เป็นเหล้า
จอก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 ออกมาเป็นคูณในขวด
อันนี้อะไรครับ
อันนี้คือขี้ซาเหล่าขี้ซาเอาไว้เลี้ยงหมูเลี้ยงปูเลี้ยงปลาตรงนี้
คือเศษมันเข้าไปเศษจากกำมือ
เศษ อันนี้เลี้ยงหมูนี่เนื้อจะดีมากเลยเนื้อเพราะตอนนี้เป็นเข่าหมักเรียบร้อยแล้วกันบ่มีดีกี่แล้ว
ของดีเนี่ยหมูเนี่ย
ตรงนี้
คือตรงนี้มันเอาไปต่อยอดเป็นวัตถุดิบเป็นอย่างในการเกษตรได้อีก
แมน ไป หมักเนื้อหมักยังได้เบิดกี่เหล่าซาเหล่า
เบียร์คือกันซุ้มกากหม้อ
ซาเหล่า
แมน
ทำยังกับไปเลี้ยงหมูเกียหมูเกียไก่เกียเป็ดได้เบิดโอเค
แมน ดี อันนี้คือประมาณนั้นในส่วนของระบบการกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เต้านึ่งเข่า
หนึ่งเขา
ที่เอาไว้เฮ็ดเหล่า
คือไอ้ใน
แม่ในถัง
ถังบ่มมันล่ะคือเขาหนึ่ง
นึ่งเข่าสุกแล้วก็มาผสมกับแป้งแล้วก็ไปหมักเป็นชาโท
ลูกแป้งนี่สำคัญผมมาตรงมีการสอนกันแล้วล่ะการเฮ็ดลูกแป้งนี่
แน่นอน แน่นอนลูกแป้งก็จะเป็นสูตรไผ่สูตรมัน
โอเค อันนี้บ่
แล้วแต่ผู้ใดมัก
ที่ไปวิจัยมาหลายๆจังหวัดนี่คืออันนี้เห็นบ่สูตรลูกแป้งนี่เนาะโอเค
แมน นี่ก็นี่ สูตรลูกแป้ง
เดี๋ยวมือหลังมาเรียนมาดูดวิชาเขาโอเคพอกันเสร็จปุ๊บก็ไปบรรจุเห็นบ่บัดนี้บรรจุไปเบิ่งตอนบรรจุก่อนนะ
ตอนนี้มันนี่ไม่ได้บรรจุเนาะแต่ว่ากะ
มันเบิดแล้วบ่ได้บรรจุให้เบิ่ง
มันเบิดบรรจุเบื้องเจ้ากันที่นี่
มีผลิตภัณฑ์
ที่ท่านเห็น ตรงนี้จะเป็นมองบรรจุภัณฑ์นะครับมองบรรจุภัณฑ์ก็คือเอาเราที่เขากองแล้วเนี่ยกำลังกองอยู่
กองต้องเอามากองก่อนบ่หลังจากกันมาแล้วต้องมากอง
กอง แม่ การแล้วก็มากองแล้วก็มาบรรจุกองพื้นบ้าน
ของพื้นบ้านใช่นี่
กองด้วยสำลีใสปิ้งเหมือนกัน
โอ้ยติ้งติ้ง
นะครับแต่ไม่บ่อาจจะมาถึง
เราได้นี่
เราครับเราอยู่
คือพอกองแล้วไม่ใสขึ้นแล้วเนาะพ่อ
ใส่กองแล้วจะใส่แบบนี้เลย
ลองเทียบกันนะครับอันนี้
แต่มันละสี
ว่าท่านกองอันนี้กองแล้วเห็นไหมว่าอันนี้ใสกิ๊บ
กองครับ ละสี
เป็นน้ำเปล่าเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้กองแล้วนี่
นี่ก็กองแล้ว อ๋อนี่คือตัวอย่างลูกแป้งมันเนาะ
ลูกแป้ง
นี่ครับนี่คือยี
แป้ง
สต์ของไทยบ้านยีสต์แบบไทยบ้านนะครับโอ้อยากเห็นเป็นเด้เดี๋ยวไปให้ลองไปซื้อเขา
ใช่ป่ะ อ๋อ
นี่ครับภูมิปัญญาล้วนๆยีสต์อยู่นี่แหละคนเฮ็ดเราเฮ็ดเบียร์ว่าเป็นคนนะครับคนเป็นคนเตรียมของคนเฮ็ดนี่โตที่เฮ็ดคือยีสต์นี่ครับบ้านบ่มีเขานี่บ่มีเหล้าบ่มีเบียร์
บรรจุแล้วก็ที่มาอยู่ตรงนี้ หลังบรรจุแล้วก็ที่มาสู่กันเตรียมที่จะ
สแตมป์นี่เขาติดเองบ่
ติดเอง
ติดเองบ่คือเขาต้องไปซื้อมา
แม่ซื้อมาเกือบ 70 บาทแล้วครับดวงหนึง
ติดเอง จังหวัดแค่เดียวนะ
แผ่นเดียวนิดหน่อยแผ่นหนึ่ง100 บาทแผ่นเดียวน้อยๆกระดาษแค่น้อยๆแผ่นละ 6,700
นี่ครับแถบเดียวนะครับ60 บาทเขาคิดตามอย่างคิดตามดีกรีป่ะ
67 เก็บหนึ่งปริมาณบวกดีกรีบวกราคาขายจะเป็นสแตมป์ราคาสแตมป์
เขาก็ต้องแจ้งเขาเบิดบ่ปริมาณเขาที่เฮ็ดแพ็กเกจจักขวดเท่าใด
แจ้งเบิ ดบักคัก และ ละเอียดยิบ
ดีกรีเท่าใดเขาที่ขายเท่าใดแล้วเขาก็สิตีออกมาเป็นอันนี้ให้ราคา
แม่น เขาสิไล่เบิ่งเบิดว่าเขามีเข่ามาหมักจากกิโลหมักแต่ละรอบจากถังได้ลูกแป้งจากลูกกันแล้วได้เหล้าจากลิตรเหล้าจากลิตรแล้วไปบรรจุขวดได้จากขวดไล่
จักลิตร
ทั้งเบิดอันนี้คือรายละเอียดแล้วต้องเห็นรายงานแบบยิบ
ละเอียดเนาะ ละเอียดเนาะ เอาทุกเม็ดนะครับเก็บภาษีคนแต่ว่าภาษีนั่นจักไปไสอันระบบภาษีมันเปลี่ยนได้นะครับภาษีคุณเนี่ยมาลงตำบลนี่ได้ให้ดีๆครับ
เม็ด แอน ปีนี้นะที่เฉพาะเดือน2 เดือนนี่น่าที่ฮอดแสนบาทเฉพาะภาษี
เบิดหลายเนาะ
แสนอาจจะฮอดแสนตอนนี้จ่ายไปประมาณ50,000 60,000ละ
นี่ขนาดแค่เหล้าขาวนะครับภาษีเบียร์แห้งคักเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเป็นอย่างเบียร์คามันขึ้นราคาแบบนั้น
น้อยๆนะครับ อันนี้สต็อก
นี่เป็นห้องสต็อกของ
คูณ
นี่พร้อมส่ง
พร้อมส่งครับ
พร้อมเด้อครับพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่บอกโลโก้ที่อัน ทีมเชฟของออกแบบให้ครูนแต่มันส่งเสริมไปก็เป็นการท่องเที่ยว
แม่
การเกษตรกันเลยเนี่ยมันมีวัดพระธาตุขามแก่นแม่นบ่ตรงนี้
แม่นแม่นแม่น
เนาะ ก็คือคนมาเที่ยวแล้วก็มาเบิ่งระบบนิเวศว่าแบบเกษตรธรรมชาติอ่ะแล้วก็สำคัญคือมีแนวให้แก้พร้อมครับ
<laughs>
โอเคมื้อนี้รบกวนพอสวัสดมาโดนแล้วสุดท้ายอยากฝากอีหยังบ่
นะ อีแล้วอยากฝากด้วยว่าอย่าเห็นเราแค่มิติเดียวเรามันมีหลายมิติเพราะเราเนี่ยมันอยู่กับคนมามันมีชีวิตมันมีว่าถ้ามีภูมิปัญญามีเขาเอิ้นอย่างจารีตประเพณีที่ต้องอยู่กับเรามาเชื่อว่าเราเนี่ย บ่ตายไปจากคนแน่นอนเพราะยิ่งสังคมไทยเราเป็นแกนกลางในการที่จะเชื่อมกับทุกอย่างก็เลยเห็นว่าเราเนี่ยมันบ่เป็นเรื่องที่หลายคนคิดไปเราคือเรื่องของความมั่นคงของเรื่องของธรรมชาติเพราะเราทุกอย่างที่เป็นเราชุมชนเนี่ยมันมาจากธรรมชาติซึ่งพอเขาจำกัดเรื่องการจัดการเราเฮ็ดให้ธรรมชาติเปลี่ยนไปเพราะคนเนี่ยละทิ้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสมบัติเป็นธรรมชาติที่มันมีคุณค่าแล้วก็เห็นคุณค่าของมันซึ่งวันนี้ที่พ่อเรื่องเราเนี่ยยังยืนยันว่าเรามันไม่ได้แตกต่างกับคนเลยมีชีวิตซึ่งจะใส่ระเบียบข้อกฎหมายจะกักขังรับรองมันบ่มีตายไปจากเมืองไทยบ่มีตายไปจากโลกสิ่งทุกอย่าง
คนตายไปหลายรุ่นแต่ว่าเหล่านี้ว่าเคยตายเลยครับแล้วก็บ้านไหนที่มีเหล่าของเจ้าของเนี่ยมันเป็นสิ่งบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าบ้านนั้นอุดมสมบูรณ์อยู่
เรายังอยู่คือเราบ่เคย แน่นอน
มีเขาปลาหน้าน้ำมีเขาของเจ้าของเหลือเฟือสามารถเอามาแปรรูปเป็นเหล่าได้
ครับ แน่แล้วมันนำไปสู่การดูแลจัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ
บ่พอมี แม่มีภูมิปัญญาที่ทอดกันมาด้วยไอ้ลูกแป้งเนี่ยบ่เป็นบ้านไหนก็เฮ็ดได้นะครับมันเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาเรื่อยๆบ้านใดบ่ได้เก็บไว้มันก็เสียดายแต่ว่าบ่หยังมันคนได้ฟื้นได้
เนี่ย บ่แม่ เสียดายที่สุดคือเสียดายความหูที่มันหลากหลายกักขังแล้วก็ปล่อยให้มันสูญหายไปแต่ก็เชื่อว่าในส่วนที่เหลือยังสามารถที่จะฟื้นฟูมันได้เพียงแต่จะให้โอกาสตรงนี้บ่เชื่อว่าคนที่อยู่กับวิถีอยู่กับวัฒนธรรมเบิ่งนี่เนี่ยเราจะบ่หลุดพ้นไปจากคนเลย
อ๋อเป็นสัก ขอบคุณพ่อหลายๆครับมาเด้อครับผู้ใดอยากมาผมมาเนี่ยได้ทุกอย่างหลายๆอย่างเพราะว่าจะเป็นความรู้ความเมา
ครับ
ความบันเทิงความตื่นเต้นทุกอย่างนะครับเพราะว่าตั้งแต่ทางเขามาแล้วมันก็หายากแล้วก็เขามาเจอโอ้เจอห้องแลบเราเนี่ยก็ตื่นเต้นอันดับที่2แล้วครับแล้วก็มาเจอบรรยากาศระบบนิเวศธรรมชาติแบบนี้ก็ดีครับมานี่มองเดียวได้ทุกอย่างหลายอย่างได้ซิมพร้อมครับไป ก่อนกลับเอาก็ต้องซิม <coughs> ซิมแบบกองหรือบ่กองก็ได้แล้วแบบกองดีกว่า คูณ ก็คือสะเอียเนาะเหล่าข้าวเหนียวนั่นเหล่าข้าวเหนียวคือกันเนาะแล้วก็อีกทางหนึ่งถ้าอยากสนับสนุนกลุ่มก็คือสินค้าที่ไปขายอยู่ตลาดเขียวริมบึงแก่นนครทุกอาทิตย์นะครับทุกวันศุกร์นะครับจะมีตลาดเขียวซึ่งเป็นตลาดของพี่น้องกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับของไทยบ้านไปขายผักออร์แกนิกหมูหลุมไก่บ้านเยอะแยะมากมายที่เป็นของธรรมชาติ
ของดีชุมชน
ของดีชุมชนนะครับที่บ่เป็นของบริษัทในห้างในหยังนะครับ
หลักๆคือเป็นผลผลิตตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลด้วยก็เจอกันทุกวันศุกร์แต่วันนี้ก็เจอกันในทุกมื้อนะครับอยู่นี่
นะ ตรงนี้
สามอึก